มาเจอกับ Carversation อีกแล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้มีคนขับรถให้ไงวันนี้เราก็จะมาคุยกันในประเด็นที่มีคนถามมาเยอะเหมือนกันเลย ก็คือเรื่องของความมั่นใจ self confidence ถามว่าหนูเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย ไม่ทำอะไรก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยฉันทำไม่ได้ แล้วก็ทำให้ไม่กล้าเริ่มต้น ไม่กล้าทำอะไรใหม่ ๆ หรือรู้สึกว่าฉันเนี่ยไม่เก่งเท่าคนอื่น อาจจะไม่สวยหรือแบบ ยังไม่มีฝีมือความรู้อาจจะยังไม่เท่าคนอื่นนะแล้วก็ไม่มีความมั่นใจในการเริ่มต้นทำอะไรเลยทำให้บางทีเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราไม่กล้าที่จะเริ่มทำทั้งๆที่เราก็รู้นะว่าเริ่มแล้วมันดีนะแต่หนูไม่มั่นใจเลยแต่วันนี้เรามาคุยเรื่องของความมั่นใจด้วยแต่วันนี้เราจะมีเสียงของแบบแขกรับเชิญของเราที่ขับรถแทรกมาเป็นระยะเราจะถามพี่ตั้มด้วยนะคะอ่าก็ต้องมาเริ่มเริ่มต้นก่อนว่าจริง ๆ ความมั่นใจเนี่ยมันเกิดมาเลยกับคนเลยไหมวันนี้เราเราอยากจะมีแบบความมั่นใจในตัวเอง หรือหลายคนอาจจะไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยอยากมีอ่ะจะต้องทำยังไงในมุมพี่เฟิร์สก่อนพี่เฟิร์สเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งก็คือ ครอบครัวเนี่ยสอนมาให้เราแบบให้ฝังหัวว่าให้ทัศนคติของการทำได้มาเสมอ ก็เลยทำให้มีพื้นฐานว่าเออเรา เป็นคนที่รู้สึกว่าเราก็สามารถทำได้เหมือนกันอืมทำไม่ได้ก็ไปพยายามเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เรามาคุยว่าแล้วเราอยากจะสร้างความมั่นใจของเราเนี่ยเราสามารถทำได้ยังไงบ้าง อย่างแรกเลยทำอะไรที่มันเล็ก ๆ ดูก่อนอ่าสำเร็จเล็ก ๆ ยังไง เช่น สมมติเราอยากจะลดน้ำหนักอย่างเงี้ยค่ะอยากลงสักยี่สิบโล ไม่มั่นใจเลยว่าจะลดได้ไหมนะคะ เราก็อาจจะไม่ต้องไปตั้งเป้าว่า ยี่สิบ โลอะเราอาจจะแค่แบบเริ่มง่าย ๆ ก่อน อาจจะเริ่มไม่ต้องตั้งเป้าเป็นน้ำหนักเลยก็ได้นะ อาจจะตั้งเป้าเป็นแค่เอ้ยเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มกินคลีนแล้ว วันนี้ฉันจะลดน้ำตาล วันนี้ฉันจะลองลดกินพวกน้ำชง เอาแบบนี้ง่ายๆ แล้วพอเราเริ่มสำเร็จ เช่นอ่ะสมมุติว่าเดี๋ยวบ่ายวันนี้นะ ฉันจะไม่กินพวกน้ำชงละอ่าบ่ายเนี้ยถ้าเราทำสำเร็จว่าวันนี้ฉันกินน้ำเปล่า ฉันแบบไม่กินน้ำชง อันนี้ก็จะเริ่มเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ เราเริ่มจาก small win เล็กๆอะค่ะ พอเราทำ small win เล็กๆได้เนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะทำเรื่องที่มันใหญ่ขึ้น แล้วหลังจากนี้เราอาจจะเริ่มเพิ่มขึ้นมาเป็นเลเวลที่มากขึ้น เช่น เดี๋ยวมื้อเนี้ยฉันจะลองลดการกินอาหารทอดดูอ่ามันก็จะเพิ่ม step มากขึ้น มันก็จะเพิ่มแบบความมั่นใจให้เรามากขึ้นด้วย อันนี้เริ่มจากการที่เราตั้ง small win ซอยเป้าหมายเล็กๆ เพื่อให้มันสำเร็จทีละเล็กทีละน้อยสะสมมากขึ้น สะสมความมั่นใจมากขึ้นนะคะ เรื่องแรก เรื่องที่สองเลยนะคะ รู้สึกต้องรู้สึกภูมิใจในตัวเอง จริง ๆ ไม่ว่าเราจะทำความสำเร็จแค่เล็กน้อยขนาดไหนเนาะในสังคมไทยเนี่ยบางทีจริงๆอ่ะพี่ก็จะเจอเยอะเนาะผู้ใหญ่ก็จะรู้สึกว่าโอ้ยแค่นี้เองทำมาเป็นดีใจใช่ไหมพี่ตั้มเคยเจอไหมยังไม่เห็นจะสำเร็จอะไรเลยทำมาเป็นแบบดีใจอ่ามันแบบมันมันเป็นสังคมที่บางทีอ่ะมันจะชมกันยาก แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเนี่ยค่ะ เราต้องภูมิใจกับเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ ให้กำลังใจตัวเองในเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็น เพราะบางทีเราอยู่ในสังคมที่ถ้าแบบเรื่องเล็กเล็กๆสำเร็จเล็ก ๆเขาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเราสำเร็จเขาก็อาจจะโอ๊ยเรื่องแค่นี้มาทีโพยทีพายอะไรนะก็ต้องฝึกให้กำลังใจตัวเองในเรื่องเล็กน้อยเหมือนเราทำสำเร็จเราต้องชมตัวเองด้วยว่าโอ๊ยเก่งจังสุดยอดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ